สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดโมเมนต์ใจฟูนักเรียนชายรองเท้าพังจนเดินไม่ถนัดผอ.ควักเงินให้ซื้อใหม่ทันทีเมื่อวันที่ สามสิบ มกราคมกลายเป็นโมเมนต์ใจฟูโซเชียลแห่ชื่นชมเมื่อผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งโพสต์คลิปวิดีโอแสนอบอุ่นความใส่ใจของผู้อำนวยการโรงเรียนที่สังเกตเห็นรองเท้านักเรียนชายรายหนึ่งมีสภาพขาดยับเยินจนทำให้เดินไม่ถนัดพร้อมควักเงินให้นักเรียนนำไปซื้อรองเท้าใหม่ทันทีโดยในคลิปก็เป็นนาทีที่ผอ.สอบถามนักเรียนชายว่ารองเท้านักเรียนนั้นคู่ละเท่าไหร่ก่อนจะควักเงินสดจำนวนหนึ่งยื่นให้นักเรียนด้านนักเรียนก็ไหว้ขอบคุณด้วยความดีใจและโผล่เข้ากอดผอ.ทันทีงานนี้ด้วยความเป็นห่วงผอ.ถามย้ำว่าจำนวนเงินเพียงพอไหมด้านนักเรียนชายก็ตอบว่าพอครับพร้อมขอบคุณเมื่อคลิปวิดีโอดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไปก็ทำเอาโลกโซเชียลถึงกับใจฟูหนักมากชื่นชมความมีน้ำใจและความใส่ใจรายละเอียดเล็กๆน้อยๆของท่านผอ.ซึ่งการให้ในครั้งนี้อาจจะเป็นเรื่องเล็กน้อยแต่อาจเปลี่ยนชีวิตของเด็กคนหนึ่งไปตลอดกาลต่อมานักเรียนชายในคลิปก็ได้มาอัปเดตว่าได้นำเงินที่ผอ.ให้ไปซื้อรองเท้านักเรียนจริงๆพร้อมโชว์สภาพรองเท้าคู่เก่าให้ดูว่าสภาพขาดหนักมากจริงๆท่ามกลางเสียงชื่นชมจากโลกโซเชียลกลายเป็นโมเมนต์อบอุ่นน่ารักใจฟูเลยทีเดียวขอขอบคุณข้อมูลจาก khaosod ขอบคุณค่ะ